วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการ จัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้นสี่ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดในเวลาต่อมา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พร้อมบรรยายพิเศษการพัฒนาเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประดับทองโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ จัดหาประโยชน์ในทรัพย์สินของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเพลินจิต ศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสง อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายวรินทร์สิริพานิช เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จัดการประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่งซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอินสอนอุ่นใจท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สาม กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกา จ่าสิบเอกทรงวุฒิสัตบุตร รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีวางพวงมาลาและพิธีทางศาสนา เนื่องในวันทหารผ่านศึก เพื่อสดุดีวีรกรรม และเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก โดยมีพลตรีมงกุฎแก้วพรหม ที่ปรึกษามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นประธานในพิธี ณ ค่ายประเสริฐสงคราม จังหวัดร้อยเอ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมเพลินจิต ศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมชมงานเทศกาลออกแบบกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หก ภายใต้แนวคิด เมืองมิตรดี ในวันที่ สี่ถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กรุงเทพมหานคร วันที่ หก กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัย คุณแม่จริยาเกษมทรัพย์ อายุ เก้าสิบ ปี ชุมชนวัดป่าเรไร ตามโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบกระเช้าของขวัญ พร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ แปด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการ ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล และหนุนเสริมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมอินทนิน โรงแรมร้อยเอ็ดโฮเทล จังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพบปะประชาชน โครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยดำเนินงานออกหน่วยบริการตามชุมชน ได้แบ่งออกเป็น สาม เขต ให้ครอบคลุมพื้นที่เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ศูนย์ชุมชนบขสเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน วุฒิสภา นำโดยนายเฉลิมชัยเฟื่องคอน สมาชิกวุฒิสภาและคณะพร้อมเยี่ยมชมและรับฟังการบรรยาย ณ หอโหวตร้อยเอ็ด วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการ การมีส่วนร่วมในระบบการดูแลผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขชุมชนท่านคร ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมนำเสนอผลและแลกเปลี่ยนบทเรียน การดำเนินกิจกรรม วัยเรียนรู้เท่าพนันในโรงเรียน ณ โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรอง โครงการและแบบแปลนเบื้องต้นครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอินทนิน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำระบบและข้อมูลชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจัดทำแผนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนวัดราษฎรอุทิศ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลเมืองสวง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกา ปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีจดทะเบียนสมรสในกิจกรรม Happy Valentine Day รักนี้ที่หอโหวตร้อยเอ็ด Love at ร้อยเอ็ด Tower ณ พุทธพิมานมงคลชั้น สามสิบห้า หอโหวตร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่สอง ปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสะสิมชั้น สอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาเดียวกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาธิตกฤตลักษณ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการฝ่ายสิทธิประโยชน์ และคณะกรรมการฝ่ายจัดงานพาแลงงานมหาทานบารมี ประเพณีบุญผะเหวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หนึ่ง โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำระบบและข้อมูลชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจัดทำแผนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพบปะผู้สูงอายุตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายแพทย์ธนศักดิ์ยิ้มเกิด เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ ณ ห้องประชุมสะสิมชั้นหนึ่ง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา นายเรืองรัตน์รัตนโภคสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมแสดงความคิดเห็นในการออกแบบเมืองร่วมกัน โครงการเมืองแฮกได้ แพลตฟอร์มการเรียนรู้ ร่วมกันสำหรับการออกแบบ ณ ห้องสมุดโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ดภายในวันเดียวกัน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมหารือเรื่องงบพัฒนาเมือง ร่วมกับที่ปรึกษากรมโยธาธิการและผังเมือง เกี่ยวกับการพัฒนารอบคลองคูเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ณ ห้องสมาร์ทรูมชั้น สอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลเมืองปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พร้อมเยี่ยมชมและรับฟังบรรยาย ณ หอโหวดร้อยเอ็ด วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เปิดประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานในการประชุมประจำเดือนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสะสิมชั้นหนึ่ง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับ นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ กรมโยธาธิการและผังเมืองและคณะ พร้อมนำเสนอโครงการเยี่ยมชมและรับฟังบรรยาย ณ หอโหวดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสมาร์ทรูมชั้น สอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ดรนุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมรับชมการแข่งขันวงดนตรีสตริงพระลานชัยมิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ เก้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมทางให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ทีมผู้ชนะ ณ เวทีกลางแจ้ง ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมชี้แจงขั้นตอนการบริหารโครงการ ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านโปรแกรม Zoom ณ ห้องสมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ในเวลาเดียวกัน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัยจำนวนสองรายได้แก่คุณพ่อภูมิวงอาสาอายุ เก้าสิบสอง ปีชุมชนวัดเหนือ และคุณพ่อทองสุขวังมนตรีอายุ เก้าสิบ ปีชุมชนทุ่งเจริญ ตามโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมการประชุมคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติงาน จัดทำแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด กำกับการดูแลแผนพัฒนาท้องถิ่นพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา จ่าสิบเอกทรงวุฒิสัตบุตร รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมกับศูนย์บริหารงานทะเบียนภาคสี่ สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด ออกให้บริการทำบัตรประชาชนนอกสถานที่ให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชราและผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้จำนวนสองรายคือ นายเรืองรณฤทธิ์ รัตนโภคาสถิต ชุมชนท่านคร และนางออน ภัทรจริยานนท์ ชุมชนวัดเหนือต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณาให้ข้อคิดเห็น รายงานการประเมินผลการเปลี่ยนแปลงสภาพการ และสิ่งแวดล้อม การใช้บังคับผังเมืองรวมร้อยเอ็ด โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ โรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา เก้านาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดวนรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการพัฒนาระบบการดูแลเด็กปฐมวัย โดยชุมชนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมโรงแรมเอ็มแกรนด์จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมแถลงข่าวงานมหาทานบารมีประเพณีบุญผะเหวดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สามสิบสาม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการแถลงข่าว ณ ลานพุทธโธดม เกาะกลางบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา พลเอกชนะทัพ อินทามระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นำโดยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ ณ บริเวณโรงเรียนบ้านสามแยก ถนนแจ้งสนิท จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นำโดยนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ด ณ ห้องประดับเดือนโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น ในเวลาต่อมานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นำโดยนายประเทศบุญยง นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัย คุณพ่อจินดา วัฒนานาย อายุ เก้าสิบเจ็ด ปี ชุมชนทุ่งเจริญ ตามโครงการสวัสดีประชากรอาวุโส เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะศึกษา สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตร ประกาศนียบัตรชั้นสูง การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สำหรับนักบริหารระดับสูง ปปร รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายณหอโหวตร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการบริหารและสนับสนุนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ออกเยี่ยมผู้สูงวัย คุณแม่สำเนียงนวลนุกูล อายุ เก้าสิบห้า ปี ชุมชนวัดป่าเรไร ตามโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมการประชุมคณะกรรมการจังหวัด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง และพิธีมอบเหรียญรางวัล พร้อมกิตติบัตรแก่ครูผู้ฝึกสอน และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนองย่ามาโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำระบบและข้อมูลชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจัดทำแผนชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนรอบเมือง ในเวลาเดียวกัน ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอินทนีหนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาจัดงานประเพณีของท้องถิ่น หรือเฉพาะในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในการศึกษา และเผยแพร่แพลตฟอร์มดิจิทัลข้อมูลเมือง เพื่อส่งเสริมการจัดทำบริการสาธารณะ และเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติราชการ ระหว่างบริษัทเบสล็อกอนาไลติกจำกัด และเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด